แวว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 เป็นอะไรกูนะโอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ผม Chokokill นะฮะแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม This War of Mine part ที่สี่แล้วครับผม ไอ้สี่ไอ้สองสิ เฮ้ยเราจูนสัญญาณได้ เฮ้ยมีคนวอมาวอมา จูนสัญญาณก่อน ใช่ปะเนี่ย เนี่ยไฟกระพริบเนี่ย เอ้ยอะไรเนี่ยเขาบอกว่าวันที่สี่ผม upcoming day should still be nice and warm perfect for อ้าว วันถัดไปมันอากาศดีขึ้น What อ๋ออันนี้กาแฟ อ๋อภายใต้ความกดดันจาก ศูนย์กลางชุมชนเหรอ การเซนต์โกเมนโอ้ลายมือผมอ่านไม่ออกอะ ไม่ใช่ดีเทลอ๋อ เหมือนประท้วงอะไรกันสักอย่างผมไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้เราต้องหาลูกหรือเปล่า นี่นี่มาทางนี้ มันมีอะไรบอกอยู่ด้วยครับผม โอ้โห part ที่แล้วนะผมผมลืมบอกเลย ว่าลูกสาวของเราหายไปนะผมเราพยายามดูแลอย่างดีมาก แม้ว่าเผลอเผลอแดก <laughs> เผลอแดกผักในตู้เย็นไปก่อน <laughs> โอเคมีรอยเท้าของชายอายุอยู่คนหนึ่งชายอายุ <laughs> ชายอายุล่ำอายุนะผม มันต้องเป็นน้องชายฉันแน่เลย สรุปน้องหรือพี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะผมต้องไปเยี่ยมมันแล้ว ต้องไปเยี่ยมมันแล้ววับ ไปแล้วครับผม นี่เลยเราไปตรงนี้เลย ตามมาเอมิเลียโอ้ไปได้สามที่เลย อันนี้ตึกแฟลตเราจะเจออาหาร material เจออาวุธด้วยอุ้ย เจอ part เยอะด้วย อันนี้ก็อาหารอาวุธ part caution advice อ้าว มีการไอ้นี่มีคนอยู่ด้วย เราเอาอะไรไปดี อ่า pick lock ครับผมแล้วก็ material คงไม่ต้องเอาไปเพราะว่าเราอยู่บ้านดีกว่าครับผมเอาใช้ที่บ้าน เพราะว่ากระเป๋าเรามีจำกัดนะหนึ่งกับห้าไป ตามหาลูกสาวผมเอมิเลีย สรุปมันน้อง น้องหรือพี่ไม่รู้ว่าผมเอาตัวลูกสาวไปแน่เอ้ย โหมด stealth ดูล้างนะเนี่ย ต้องเช็คดูให้ทั่วเอมิเลียจะอยู่ที่นี่ก็ได้ ฮีโหมด stealth เฮ้ยแอบดูได้แอบดูได้ หน้ามีอะไรอะ มีทีวีครับผมมีคนเปิดทีวีอยู่แล้วก็หนูหนึ่งตัว <laughs> กูไม่ต้องดูก็ได้มึงแบบนี้ โอเคลงบันไดได้ไหม เอาไม่ได้เหรอ อ๋อนี่ไงได้ได้ได้ เนียนๆครับผมเนียนๆท่านผู้ชม เฮ้ยมันล็อก นี่คือที่ที่เขาเก็บปืนเอาไว้สินะโอ้ไม่ใช่ปืนละเก็บไม้สองอัน He probably have a key on them อะไรเนี่ยอ๋อมันล็อก โอเคเราต้องหากุญแจครับผม วิ่ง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  <laughs> สรุปมา stealth หรืออะไรเนี่ย เออเออเอออย่าทำเสียงอย่าทำเสียงเปิดไป เฮ้ยมีใครอยู่ไหมไอ้น้องไอ้น้อง มีทีวีเปิดอยู่ครับผม ทำอะไรอ่ะอ้าว แล้วจริงว่า checking เอ้าไม่มีอะไรให้เอาไปได้เหรอ ตรงนี้นะผมเนียนเนียนไปก่อน เอ่อตรงนี้ ตู้เย็นมีอะไรไหม มีอาหารสด ได้หมดถ้าสดจัด มีอะไรนี่โต๊ะ โต๊ะก็มีเฮ้ยสมุนไพรกับน้ำ ขอบคุณหลายๆข้างนอกมีอะไรอ่ะ เราเจอแคมป์ไฟนะครับผม แล้วก็สระน้ำ มองไม่ออกอ่ะมีอะไรมั่ง แต่ที่รู้คือเหมือนน่าจะออกไปได้นะ โอเคเพราะฉะนั้นผมลองออกขอออกไปดูก่อน อ๋อไปข้างนอกได้ แสดงว่าไม่ได้อยู่ที่นี่สิ หมายถึงลูกสาวนะ โอเคเรา Operation Stealth <laughs> วิ่งไปวิ่งไป เอมิเลียลูกอยู่ไหม โอ้ ของจะเต็มแล้ว เราเอาไปให้หมดนะผม <laughs> บ้าน บ้านคนอื่นไม่ใช่บ้านเราครับผม เฮ้ยโอ้โหเพียบเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย weapon part โอ้โหผม เอาไปเอาไปให้หมด โอ้ใบยาสูบ เฮ้ยมีกาแฟด้วย เอาไปเลยโอ้ของเต็มแล้ว เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเอาทีหลังครับผม ตอนนี้เรา เอาเจ้าที่ไอได้เอาได้ พวกเขาไม่อยู่ที่นี่เว้ยเอ้ยมันต้องมีเบาะแสเกี่ยวกับ กระดาษพวกนี้สิ กระดาษเหรอ กระดาษอะไรเนี่ย มีกระดาษเต็มไปหมดนะผมมาจาก คนที่เรารู้จัก เขียนถึงเกี่ยวกับพวก human humanitarian บางทีจะอาจจะเจออะไรสักอย่างที่นำพาฉันไปหา นำพาเบาะแสไปหาว่า เขาจะเอาเอมิเลียไปไว้ที่ไหน โอเคตรงนี้มีอะไรไหม อืม มีพานะผม แล้วก็ไม้โอเคหมดละเก็บได้เท่านี้แหละ ต้องมารอบหน้าเอ่อมีจดหมายตรงพื้นนะผม พวกเรากำลัง พวกเราต้องทำนะคืนนี้ พวกทหารรัฐบาลเนี่ยมันกำลังเขาเรียกว่ารับฟัง หน่วยสหประชาชาติ พวกเราจะได้ออกไปจากที่นี่กัน แล้วนายคงรู้สินะว่าเราต้องไปเจอกันที่ไหน จี ทำให้แน่ใจว่า นายไปร้านขายยาด้วย เพราะเราต้องการยาและผ้าพันแผลเท่าที่ทำได้ พวกเรามีคนป่วยเยอะมาก รวมถึงเด็กด้วย ไปที่ร้านขายยาสินะ ฟาร์มาซี โอเค แต่ตอนนี้ผมไม่โอเคมาก ผมขอเก็บของกัน <laughs> เดี๋ยวเราค่อยมาผม กลับได้ไหม โอเค กลับได้ เอาของไปเก็บก่อน เราอย่าเพิ่งรีบผม <laughs> ไม่รู้รีบได้หรือเปล่า โอ้วันมันก็วันผ่านด้วยเหมือนกันนะผม นึกว่าวันเดียว สุกเราไม่เจอลูกครับผม แต่ว่าเจอเบาะแสว่า มันพาลูกไปไหน เดี๋ยวเราได้ของชิ้นส่วนปืนมา ยอมแพ้ไม่ได้ อืม เหนื่อยมากแล้วก็หิวมากด้วย ผมทำไอ้นี่ได้ยังเนี่ย อยากรู้อะผมอยากทำที่ทำอาหารมากเลย นี่ได้แล้ว นี่เลย อาหารก็ต้องไว้ห้องครัวสิ เออ นี่แหละ อ่า ตรงนี้เลย <laughs> เราได้ที่ทำอาหารแล้วครับผม ลงหาลูกไม่ต้องหาแล้วมั้ง <laughs> นี่ครับผมเราทำอันนี้ก่อน There's no point anyway อ๋อไม่มีความหมาย แต่ก็ยอมแพ้ไม่ได้ อืม ตอนนี้พ่อของเราหิวแล้วก็เหนื่อยมากครับผม แต่ไอเหนื่อยมากเนี่ยแหละมันจะทำให้หมดสติเนี่ย ใจเย็นๆนะผม เดี๋ยวต้องทำสะพานด้วยถ้าว่างๆมีของนะ โอเคเราต้องกิน ให้ประทังชีวิตไปก่อน ซึสเรียบร้อย ทำอะไรได้บ้างเอ่ย ต้องใช้ไอ้นี่นะถ้าไฟ เราทำซุปผักได้ โอเคต้องใช้ หนังสือแล้วก็ไม้งั้นเอาไม้ไปเลย โอ้ไฟแค่เดียวพอเรา ปึ๊ส โอ้ทำอาหาร <laughs> กึบเรียบร้อย ไก่ย่างครับผม หิวมากๆ นี่กินไปก่อนเลยคุณพ่อ งำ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  อ้าวแย่หน่อยที่มันไม่ได้คุกอ้าว แล้วกูไม่ได้แดกหรอกเหรอ อ๋อไปชิบหาย แดกของสดเฉยลืมลืมเอาไปตั้ง <laughs> มัวแต่ไปจุดไฟแล้วลืมไอ้นี่โอ้โหกูโง่ชิบหายโอเคผมผมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว เราไป pharmacy เลยดีกว่า ไม่มีอะไรนะผมไม่เอาไปแล้ว <laughs> Lockpick ถ้าเราไปตัวเปล่าเราจะไอ้นี่ได้ไหมผมผมไม่รู้ว่าจะเจออะไร My Water Pharmacy โอเค ร้านขายยาสินะเอมิลีเอเอมิเลียอยู่นี่ปะเนี่ย เอ้าต้องปีนบนเหรอ ไปผม stealth stealth ต้องมีคนอยู่แน่เลย ร้านขายยาแบบนี้ มีใครไหมไม่มีมีแค่ ไม้โอเคเคลียร์ของ เอาออกเอาออก อึบ ไม่ได้ไม้เลยเพียบเลย ไม้ก็จำเป็นนะครับผมอย่าลืมแล้วก็ component ด้วย มีอะไรไหม มีแต่ของ โอเคไป ดูซิมีอะไร มีรอยเท้าเปื้อนโคลนครับผมมีคนมาอยู่ที่นี่ก่อนเรา หรืออาจจะยังอยู่เอาชิบหายแล้ว stealth โอ้ย stealth stealth ต้องมีคนอยู่แน่เลย อยู่ชั้นไหน อุ้ย component นี่จำเป็นเหมือนกันนะผม ไอ้นี่อะไรเนี่ย <laughs> ดำดำมืดมืด loot ก่อน โอ้โห อันนี้ดูก่อนมีอะไรไหม มีมีบันไดนะครับผมแล้วก็ทางออกไปฝั่งหนึ่ง โอเค แต่เหมือนจะออกไม่ได้เหรอ อ๋อมันบล็อกอยู่ เอ้ย <laughs> ทำไมถึงแอบได้ล่ะ เฮ้ยมันแอบมุมมืดได้ อ้าวทำไมอ่ะ ลงล่างได้ไหมเฮ้ยลงเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยเละชะมัดเลยบันเดจเข็ม มีอะไรอยู่ไหมเนี่ย เอ่อมีผ้าพันแผลเต็มไปหมดเลยครับผมแล้วก็ไซลิงเข็มฉีดยา มันดูเหมือนจะมีคนรีบเอาของพวกนี้ออกไปนะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เราไม่รู้เหมือนกันนะผมรู้แค่ว่ามีคนมามาปล้นหรือเปล่า เฮ้ย นี่มันตุ๊กตาที่ให้เอมิเลียเนี่ย เอาเว้ยเบาะแสมาแล้วเรารู้ว่าลูกสาวเราอยู่นี่เนี่ย มีรอยเท้าอยู่นี่ด้วย ของน้องชายแล้วหรือเปล่าเนี่ย เอมิเลียอยู่ในอันตรายแล้วต้องตามรอยไป <laughs> ผมงงอะทำไมต้องมีแอบในพุ่มมืดด้วย <laughs> โอเคผม รูทโอ้ยชิ้นส่วนปืนอีกแล้ว ดูก่อนดูก่อน เดี๋ยวนะ นั่นน้องชายเหรอ เอมิเลียอยู่ไหนไหนอะหมายถึงใครเอ้ย เอ้ยมันนอนอยู่เหรอ ไม่เป็นไรอะเฮ้ย เชี่ยเกิดเชี่ยอะไรขึ้นเนี่ย เอมิเลียอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยน้องตอบด้วย ไอ้นี่อะไรเนี่ยวูด เดี๋ยวไม่ใช่ อะไรเนี่ย herb อ๋อสมุนไพร เกิดอะไรขึ้นอ่ะเอ้า นั่น ร่างร่างของน้องชายฉันนี่ดูเหมือนว่าถูกแทงเอ้าชิบหาย ถูกแทงหลัง ไม่มีสัญญาณของเอมิเลียมีคนเอาตัวเธอไปเหรอ เว้ยแล้วต้องหาให้ได้ ชิบหายแล้ว รอยเท้าขึ้นไปชั้นบนมีรอยเลือดด้วย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยผมจะเจอโจรหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ได้ไหมผัก เออนี่ไงเอาบริเคดออก ไอ้ท่าดึง <laughs> ผมเกลียดท่าดึงพี่มากเลย เออ เหมือนเด้ากำแพงอ่ะ <laughs> อ่าใครก็ตามที่อยู่ที่นี่ ดูเหมือนจะถูกอะไรอะเธอเราช่วย ออกไปทางฝั่งนี้เหรอ อันนี้อะไรจักรยาน ประตูล็อก มีรอยเลือดอยู่ตรงลูกบิดด้วย ต้องไปดูทางด้านหลัง มีใครไหมไม่มีนะผม มันหนีไปอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ นี่ผม เดี๋ยวขอผมดูนี่ก่อน รอยเลือดมันตรงไปยังซอกแห่งนี้ครับผม ไปที่สถานีน้ำมัน แล้วก็โรงเรียนของเอมิเลีย สถานีน้ำมันก็คืออยู่ตรงตามถนนนี้ไปเลยไปทางเมือง แต่ว่าทหารไม่ยอมให้ใคร อะไรอะ ไม่ยอมให้ใครออกไป แต่ว่าถ้าหากว่ามีใครสักคนที่มาไปพร้อมกับครอบครัวล่ะ ใครจะรู้ โรงเรียนก็ปิดแล้วตอนนี้ฉันได้ยินว่ามีคนย้าย ไปตั้งถิ่นฐานอยู่ด้วย บางทีอาจจะเป็นคนที่ลักพาตัวเอมิเลียไว้ก็ได้นะ เบาะแสชี้ไปที่โรงเรียนครับผมแล้วก็สถานีน้ำมัน เราต้องไปถึงที่นั่นให้ได้ โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า โอเค ของเพียบเลย แต่ผมก็ยังงงชั้นบนอยู่อะ ขึ้นไปก่อน เอมิเลีย ดูก่อนมีใครอยู่ไหม โหส่องยาวมากเลยพี่ <laughs> ตาดีเหลือเกินนะฮะ ตรงนี้มีอะไรไหม อันนี้ผมดูก่อนนะผมมี grab all โอเค ตู้เย็นตู้เย็น มันสลับของกันได้ไหมผมอยากได้อย่างอื่น อ๋อมันเปลี่ยนกันได้โอ้ไม้ผมเยอะมาก โอ้โห ทุกอย่างดูโล่งไปหมด เกิดอะไรขึ้นที่เนี่ย มันโดนปล้นหรือไงวะ ตู้เซฟถูกงัด เป็นการปล้นแน่นอน <laughs> โอเคครับผม ผมคิดว่าที่นี่ไม่ค่อยมีอะไรละ นอกจากตู้เย็นโง่ๆหนึ่ง โอเค เราไปทางออกเลยดีกว่า สถานีน้ำมันแล้วก็โรงเรียนนะผม โอเค เราได้เบาะแสแล้ว แต่เรารู้แค่ว่าน้องชายเราตายแล้วนะครับผม เอาไงวะเนี่ย <laughs> วันที่เจ็ดแล้ว อุ้ย ผมสงสัยอย่างหนึ่งคือ ถ้าหากว่าผมปล่อยนานไปเนี่ย เกมมันจะ เออ error หรือเปล่า <laughs> error over หรือเปล่าผม นี่สมุนไพร หิวมากๆ เหนื่อยมากๆ ผมก็ยังทำสะพานไม่ได้อะขาด component อะ เชี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห ไปครับผม นอน ต้องต่ออีกคืนนะมั้งเนี่ย เรารู้แค่ว่ามีเบาะแสไม่กี่อย่างนะครับผม เดี๋ยวผมดูก่อนว่ายามันช่วยอะไรได้มั่ง อันนี้ยาแก้ไข้เหรอ สมุนไพรนะผม มีแค่ยา นอนเลย เอ็นเดไป โอ้โห เปิดใหม่ อ่า pharmacy เราไปแล้ว Route gas station แล้วก็โรงเรียนนะผม มีชิ้นส่วนแมวด้วย โอเค ผมไปสถานีก่อนนะ ค่อยไปโรงเรียน ไปครับผม อีกคืนหนึ่งอีกคืนหนึ่ง <laughs> เนื้อเรื่องมันก็ไอ้นี่เหลือเกิน เอ่อ ดูเหมือนว่ามีคนจะทำให้ที่นี่เละไปหมดเลยเนี่ย ครับผม เรา loot ก่อน ขาด component นะผม เน้น component ก่อน โอ้โห มันเละมากเลย <laughs> โดนระเบิดหรือไงเนี่ย อืม component อีกแล้ว รถนี่มัน drop component เยอะนะเนี่ย โอ้บ้านเยอะอยู่นะเนี่ย เฮ้ย มีคน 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 ผมเห็นคน เอ้ย guy got something you like อ้าว มันรู้ด้วย <laughs> friendly อ่ะ friendly แน่นอน ดูมันทักเราแบบนี้ โอ้โห ขึ้นบนได้ไหม โอเค ขึ้นได้นะครับผม มีคนอื่นด้วย แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นมิตรนะ หรือเปล่า อ๋อพูดคุยได้ครับผม เออประธานโทษนะผมมาตามหาลูกสาวนะเอ่อตัวเล็กๆผมบอล เอ่ออายุสิบสองเห็นเธอแถวนี้ไหม ไม่นะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแน่ใจเหรอ ผมคิดว่ามีคนมีใครสักคนพาเธอมาที่นี่นะ ฉันนั้นฉันมั่นใจอยู่แล้วก็เพราะว่าเราอยู่ที่นี่แหละ อ่า อ๋อแสดงว่าเขาประมาณว่าเขาไม่รู้นะครับผม มาดูเทรดกันเทรดอะไรอุ้ยกระสุน เพียวแอลกอฮอล์ raw food อ่ะผมอยากได้อาหารอ่ะ ขอเยอะๆ ผมบุหรี่ไม่ค่อยไอ้นี่ <laughs> เอาให้มันได้ไหม Show me some more เอาไม่ได้แล้ว <laughs> เอาอะไรเอาหนังสือไป gunpowder อ่ะ ไม่ให้อ่ะ มึงไม่ให้กูจะเอาอะไรเนี่ย เนี่ยมันไม่ยอมให้อ่ะ ไอ้พวกเห็นแก่อี ดูซิเมียอุ้ยกระสุน shotgun อ่าผมเอา component ก่อนดีกว่า โอ้ของเต็มแล้ว ขึ้นบนได้ไหม ข้างบนเหมือนผมเห็นคนนะผมเห็นว่ามีคนอยู่ คนหนึ่งหรือเปล่า <laughs> เอาไม่ใช่คนหรอกเหรอ ของก็เต็มแล้วอะไรวะเนี่ย component โอเคน่าจะเต็มแล้วล่ะ ลงล่างเลย ไม่มีเหรอจริงอ่ะลูกสาวนะ โอเคทางออกครับผม สุน่าจะอยู่โรงเรียนละมั้ง โอ้โหของเต็ม มีกระเป๋าไหมกระเป๋าบวกสาม นี่อะไรเนี่ยประตูล็อก ชั้นล่างอ่ะอยากไป โอเคผมกลับก่อนละ ไม่ไหวละเดี๋ยวค่อยมาอีกที เออ วันที่แปด พระเจ้า ผ่านไปหลายวันเหลือเกิน สรุปเราไม่ได้อะไรมาเนี่ย วีให้บินอ้าวโดนปล้น เชี่ยมันปล้นอะไรไป มันปล้นสมุนไพรยาแล้วก็น้ำโอ้โหน้ำ ไอ้พวกชั่ว ไอ้พวกชั่วเอ้ย โอ้ยโอ้โหเราก็เหนื่อยด้วย วิ่งไม่ไหว ทำสะพานก่อนสะพานก่อน นี่ทำได้แล้ว วิ่งได้ไหมพี่ พี่ <laughs> เพิ่งเหนื่อยมันหิวแล้วเนี่ยตัวละครเราเนี่ย เย่ home เชล home <laughs> มันวิ่งไม่ได้เนี่ยมีคนมาประตูเนี่ย ตัวละครเราเหนื่อยครับผม อึบ อึด ลงทีก็โอยที เราสร้างสะพานได้แล้วผมเดี๋ยวไปดูก่อนมีอะไรให้ค้าขายได้มั้ง ของก็ไม่ค่อยมี โอ้โหเดินก็เหนื่อย ต้องหาของกินแล้วล่ะ มีอะไรไหมเอ่อ อาหารกระป๋องอีกแล้ว นี่อะไรเนี่ย มูนชาย มันบอกว่าราคาแพงครับผม น้ำตาล แอลกอฮอล์ ไม่แล้วกันนะผมผมไม่เทรดมัน <laughs> ผมห่วงของ มัน เขาเรียกว่ายังยังไม่เป็นทางเลือกของเราอะ เรายังไอ้นี่ได้ผม แต่ว่าตัวละครเราหิวแล้ว โอ้ยมาถึงสักทีครับผม เห็นเขาบอกเป็นอพาร์ตเมนต์ของพ่อ ของเราเนี่ย อ๋อ no point anyway <laughs> อ๋อหยิบไปให้หมดเลยอย่าเพิ่งย่อท้อ อืม คุณพ่ออย่าเพิ่งย่อท้อผม เปิดประตูไปเอาของ โหห้อง <laughs> ห้องพังหมดเลย grab all เหมือนกับว่าการที่เราพบเจออุปสรรคอะไรมาแบบนี้ครับผม ทำให้เรา ไม่มีแรงจะไปต่อ <laughs> โอ้โห เป็นผมผมตายหาตั้งแต่เกิดสงครามแบบนี้เนี่ย โอเค เฮ้ยนี่ไง เปิดประตู shortcut หรือว่าผมจะไปเอาไอ้นี่ดีกว่าไอ้ ไอ้เขาเรียกอาหารกระป๋องของมันเนี่ย เก็บเพชรไปก็คงไม่ได้ใช้ อ่ะผักแมวก็ได้ ตกลง ไปกินอาหารกระป๋องก่อนนะผม โอ้จะจบ part แล้ว <laughs> เล่นนานเหลือเกินเนี่ยมัน เหมือนว่า ต้องแข่งกับเวลาด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ โอ้โห ลูกสาวหาย ในชีวิตเราจะมีความหมายอะไร <laughs> อึบ กินอาหารครับบอล โอ้หิวนานมากเลย งำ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  กลางคืนแล้ว โอเคผมไป แก๊สเหมือนเดิมครับผม ไปฟาร์มของก่อน แล้วเราค่อยจบ part กัน ฟาร์ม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  มีอะไรในกอไผ่ ปึ๊บ ส่งสมุนไพรกับน้ำตาล เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห ลง เอ้ยเจอห้องขังอีกแล้ว โอ้โห ของเพียบ ห้องขังมันเปิดอยู่ใช่ไหมเนี่ย เหมือนมีของอะไรด้วย โอ้ยน้ำ อ่า พังไม่ได้ ถ้าไม่มี ซอเบตเหรอ เลื่อย ต้องไปหาเลื่อย <laughs> โอเค ใช้เลื่อยสินะ นี่อะไรเนี่ย อ๋อ มีโน้ตอยู่ด้วย โน้ตใต้โต๊ะผม ไม่ได้ถูกซ่อนไว้หรอก แต่ว่า มันก็ไม่ได้หาง่ายขนาดนั้น <laughs> มีลายมือพิมพ์เขียนเอาไว้ด้วยครับผม เป็นลายมือของผู้หญิง ถูกเขียนโดยผู้หญิงครับผม แบบรีบๆ มินลอส ฉันขอโทษด้วยนะ ฉันขอโทษด้วยจริงๆ ฉันรอต่อไปไม่ไหวแล้ว ฉันต้องซ่อน พวกเพชรใน ในหนังสือเหรอ ตามหาของพวกมันได้ที่ ห้องใต้ดินนะ มันอยู่ด้านใน อ่า กล่อง ที่อยู่ในห้อง อ๋อ ห้องด้านล่างเนี่ยสินะ ห้องบาริเคด โอเค มันมีของ เอ้า เสร็จเราสิ อย่างนี้ แต่ว่าเราจะต้องไปหาซอเบตก่อนนะผม เพื่อที่จะได้ อ่า ไอ้นี่ครับผม เอามา พังประตูเหล็กกัน ไปไป รูทให้หมดก่อนนะผม แล้วค่อยกลับบ้านทีเดียว โอเคครับผม ผม หมดประมาณนี้แหละ เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย เอ้ย มีรอยสุสานด้วย <laughs> รอยสุสาน รอยที่โผล่มาจากสุสานครับผม โอริกามิฟลาเวอร์ แล้วก็ ไอ ดี ชื่อมินลอส อ้าว มันเกี่ยวข้องอะไรกับคนที่ชื่อมินลอสนะผม แต่ว่าเราจะไปดูกัน part หน้าผม เพราะว่า part นี้ <laughs> ได้มายาวแล้ว โอเคครับผม จบจะเพียงเท่านี้ก่อนครับผม สำหรับ part ที่สอง สำหรับ This War of Mine วันที่เก้าแล้ว แล้วไว้เจอกันกับ This War of Mine part ถัดไปครับผม บ๊ายบาย Crush